แกะคำพูดความในใจของเอ็มบัปเป้ในวันเปิดตัวกับสโมสรใหม่เรอัลมาดริด Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวอย่างที่เราทราบกันนะครับเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลต้องจารึกอีกครั้งสำหรับความสุดอลังการในงานพิธีเปิดตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้กับสโมสรใหม่ของเขานั่นก็คือราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนี่คงเป็นการเปิดตัวนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกครั้งหนึ่งมีแฟนบอลเข้าชมถึง แปดหมื่นห้าพัน คนความล้ำสมัยของเทคโนโลยีต่างๆและยังมีตำนานในโลกลูกหนังที่เข้ามาร่วมชมงานนี้กันอีกมากมายแต่นอกจากพิธีที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วนั่นก็คือเรื่องคำพูดของเอ็มบัปเป้ในงานพิธีเปิดตัวซึ่งเป็นความในใจของเขาที่อยากจะบอกให้แฟนบอลทั่วโลกได้รู้โดยเฉพาะมาดริดดิสต้าหรือแฟนบอลเรอัลมาดริดซึ่งคำพูดของเขาในงานเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้ครับว่าสวัสดีทุกคนผมจะพยายามพูดภาษาสเปนนะว้าวนี่มันน่าทึ่งมากๆเลยที่ได้มาอยู่ที่นี่มันน่าทึ่งจริงๆตลอดช่วงเวลาหลายปีผมได้แต่นอนฝันถึงการเล่นให้เรอัลมาดริดมาโดยตลอดและวันนี้ความฝันของผมได้กลายเป็นความจริงแล้วผมรู้สึกมีความสุขมากๆเนื้อหาตรงนี้นะครับก็ไม่มีรูปไหนที่จะเป็นคำนิยามได้ดีกว่ารูปตอนสมัยเด็กๆครับในห้องของเอ็มบัปเป้มีแต่โปสเตอร์โรนัลโดและสิ่งที่เขาต้องการมาโดยตลอดตั้งแต่ยังเด็กนั่นก็คือการเล่นให้กับเรอัลมาดริดก่อนอื่นผมอยากขอบคุณท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสที่เชื่อมั่นในตัวผมตั้งแต่วันแรกมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นทำให้ผมรู้สึกขอบคุณเขาจริงๆคำว่ามีหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคงเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นอกจากการที่เคยปฏิเสธในการย้ายมาเรอัลมาดริดหลายครั้งครับสำหรับตัวเอ็มบัปเป้แต่ทางประธานสโมสรฟลอเรนติโนเปเรสก็ยังให้ความเชื่อใจในตัวเขาและยังสนใจที่จะดึงเขามาในทุกฤดูกาลและผมอยากขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทำให้ผมได้มาอยู่ที่นี่มันเป็นเรื่องยากมากๆแต่สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จในที่สุดผมก็ได้เป็นนักเตะเรอัลมาดริดตรงนี้นะครับแน่นอนครับคือการที่จะย้ายออกจากเปแอสเชไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ในทีมเปแอสเชหลายๆคนครับอย่างที่เรารู้ครับถ้านักเตะคนไหนมีคุณค่ากับทีมโอ้โหเป็นเรื่องยากมากๆที่เขาจะปล่อยออกมาแต่สุดท้ายครับเอ็มบัปเป้ก็อดทนโดนลงโทษนู่นนี่นั่นกับทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจนสุดท้ายมาถึงวันนี้เขาก็สามารถมาเป็นนักเตะเรอัลมาดริดตามที่เขาต้องการได้ครอบครัวของผมมีความสุขมากและดูสิแม่ของผมกำลังร้องไห้อยู่ผมเห็นทุกอย่างจากครอบครัวของผมมันช่างเป็นวันที่วิเศษสำหรับผมจริงๆวิเศษที่สุดเลยตั้งแต่เด็กผมคือเด็กชายที่มีเพียงความฝันเดียวคือการได้มาเล่นที่นี่และตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่นี่แล้วมันมีความหมายกับผมมากเหลือเกินนั่นคือเหตุผลที่ผมต้องการขอบคุณทุกคนผมรับรู้ได้ถึงความรักและความชื่นชมที่มาดริดิสต้ามีต่อผมตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันสัมผัสถึงขั้วหัวใจของผมเลย ดังนั้นผมขอขอบคุณพวกคุณทุกคนที่มากันในวันนี้ด้วยครับ สิ่งที่ผมต้องการในตอนนี้คืออยากพิสูจน์ตัวเองกับความฝันของผม ความฝันของพวกคุณ เพื่อที่จะเชิดชูประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ดีที่สุดในโลกนี้ต่อไป ผมสามารถพูดได้อย่างหนึ่งเลยว่า ผมจะทุ่มเทชีวิตเพื่อสโมสรแห่งนี้ และตราสโมสรนี้ ผมอยากฝากคำพูดถึงพวกเด็กๆ เพราะผมเห็นพวกเขามาที่นี่กันเยอะเลย ผมเองก็เคยเป็นแบบพวกเขา ผมเคยมีความฝัน และวันนี้ผมทำตามความฝันสำเร็จแล้ว ถ้าผมจะแนะนำอะไรสักอย่าง ผมอยากบอกว่าถ้าคุณมี passion คุณจะสามารถเติมเต็มความฝันได้ ทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้ ผมเคยเป็นแบบพวกคุณ และวันนี้ผมก็อยู่ที่นี่ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มพูดมากเกินไปแล้ว แต่มันมีความหมายกับผมมาก แม้มันจะลำบาก แต่ผมภูมิใจกับการได้อยู่ในสโมสรในฝัน และยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกฟุตบอล ผมไม่ขอพูดต่อแล้วได้ไหม เพราะหากผมพูดต่อผมต้องร้องไห้แน่ๆ ซึ่งจังหวะนี้ในพิธีนะครับ เอ็มบัปเป้ น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนครับ ดูมีความตื้นตันแล้วก็เสียงสั่นๆนั่นเองนะ มีบางอย่างที่ผมอยากทำร่วมกับพวกคุณ เราจะนับ หนึ่งถึงสาม พร้อมกัน แล้วพูดคำว่าฮาลามาดริดให้เหมือนกับว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกันนะ
Uno, dos, tres. ¡Hala Madrid!
และนี่นะครับก็คือคำพูดของเอ็มบัปเป้ในงานพิธีเปิดตัวกับสโมสรใหม่ หรือสโมสรในฝันของเขาอย่างเรอัลมาดริดที่ผ่านมานั่นเองครับ จะเห็นได้เลยครับว่าคำพูดของเอ็มบัปเป้จะเป็นลักษณะของการขอบคุณอย่างมากที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นได้สำหรับบุคคลรอบตัว แล้วก็ขอโทษเป็นนัยๆครับสำหรับตอนที่เคยปฏิเสธสโมสรเรอัลมาดริดแล้วก็ซาบซึ้งเป็นอย่างมากในการที่ได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ ณวันนี้ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ก็เป็นนักเตะใหม่ป้ายแดงของสโมสรเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการ แล้วก็ผ่านพิธีเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่อลังการไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับ สถานีต่อไปของเขานั่นก็คือการฝึกซ้อมและลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดคงเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆครับสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยละกันนะครับฮาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ